สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเองนายไหลคนเดิม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Arknights กันอีกเช่นเคย พูดถึงน้องสาวไปแล้ว มีหรือจะไม่พูดถึงพี่สาวกันบ้าง อย่าง Lemuen ความสามารถของนางนั้นจะเป็นแบบไหน จะคุ้มค่ากับการกดหาหรือไม่ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ ตามสไตล์วัยรุ่นที่ถังแตกแล้วกับช่วง Operator Review
ああ、次は車椅子に飛行スラスターをつけてみようかしら。
Lemuen มาในคลาส sniper 6ดาวสาย Dead Eye Trait ของนางนั้นจะโจมตีใส่ศัตรูที่มี def น้อยที่สุดภายในระยะโจมตีก่อนเสมอ หรือที่ใน commu รู้จักกันในฉายาสไนยิงหมา แต่กับ Lemuen แล้วมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลย เพราะตัวแก้เกมของสายเนี้ยมันอยู่ใน talent เป็นที่เรียบร้อยแล้ว talent แรกหากศัตรูที่เป็นประเภท Elite หรือบอสอยู่ภายในระยะโจมตีของโอเปอเรเตอร์จากลาเตลาโนไม่ว่าจะคนไหนก็ตาม รวมถึงตัวของ Lemuen เองด้วย เมื่ออยู่จนครบ 8 วินาทีจะทำการแปะสัญลักษณ์ Wanted ให้กับเป้าหมายตัวดังกล่าว เป้าหมายที่โดน Wanted จะได้รับความเสียหายของโอเปอเรเตอร์จากลาเตลาโนเพิ่มขึ้น 15%และนอกจากนี้ตัวของ Lemuen สามารถโจมตีเป้าหมายที่มี Wanted ได้ทั้งสนาม โดยเอฟเฟกต์นี้จะมีผลต่อเมื่อ Lemuen อยู่บนสนามเท่านั้น แต่ถ้าหากศัตรูเดินออกจากระยะก่อนครบ 8 วินาทีเนี่ยเวลาที่เก็บมาก่อนหน้านี้จะถูก reset ทันทีตัวสัญลักษณ์ Wanted จะมีระยะเวลาไม่จำกัด แต่จะหายไปเองถ้าหาก Lemuen ออกจากสนาม ต่อให้เป้าหมายนั้นจะเปลี่ยน phase หรือย้าย map ก็ตาม สัญลักษณ์นี้จะไม่ถูกลบออกไป เป็น talent ที่มาแก้ข้อด้อยที่โดนล้อมานานได้อย่างหมดจด ขอแค่ศัตรูเป็นประเภท Elite หรือบอสแปะ Wanted ได้ก็ยิงพังหมดแล้ว แถม buff เพิ่มความเสียหาย 15%เนี่ย ก็นับว่าเป็นตัวคูณ damage amp ด้วย คล้ายกับพวก Fragility อีกต่างหาก Talent 2 หลังจากลงสนามครบ 20 วินาทีจะเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง 10%และเพิ่มจำนวนกระสุนให้กับตัวเอง 1 นัด ซึ่งเวลาที่ติด talent เนี่ยสามารถสังเกตได้ง่ายที่ปลายกระบอกปืนของนางครับ ถ้ามีแสงเมื่อไหร่ก็ talent ติดแล้ว มาที่สกิลกันบ้าง สกิลแรกเมื่อโจมตีจะเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง และสามารถโจมตีเป้าหมายเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งเป้าหมาย เมื่อสกิลนี้ทำงานจะได้รับกระสุนทันที 6 นัด สกิลนี้จะสิ้นสุดลงต่อเมื่อกระสุนหมด และสามารถปิดใช้งานตอนไหนก็ได้ เป็นสกิล AFK ที่ใช้งานได้ดีมากๆสกิลหนึ่ง damage แรง ในตอนที่ยังไม่มีโมดูลเนี่ยอาจจะใช้ SP เยอะหน่อยเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นสกิลที่ต้องตีเพื่อเก็บ SP นะ แต่พอได้ใส่โมดูลเข้าไปเนี่ยการใช้สกิลนี้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ยิงแป๊บๆก็สกิลติดแล้ว สกิล 2 เมื่อสกิลทำงานจะเพิ่ม Attack Speed และเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง เมื่อเป้าหมายที่อยู่บนสนามมีสัญลักษณ์ Wanted จะใช้กระสุน 1 นัด และเล็งไปที่เป้าหมายตัวดังกล่าวเป็นระยะเวลา 3.5 วินาที การโจมตีนี้จะไม่สนการหลบความเสียหายกายภาพของเป้าหมาย ในช่วงที่เล็งอยู่นั้นจะเพิ่ม Attack ขึ้นอย่างมาก โดยถ้าอัพถึงขั้น Mastery 3 เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 180% และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนครบ 425%เมื่อ Attack ของ Lemuen สูงกว่าผลรวมของ HP และ Defense ของเป้าหมาย จะทำการหยุดเล็งและยิงกระสุนนั้นออกไปทันที เมื่อสกิลทำงานเนี่ยจะได้กระสุนมาทันที 7 นัด สกิลนี้จะสิ้นสุดลงต่อเมื่อกระสุนหมดและสามารถปิดใช้งานตอนไหนก็ได้ เป็นสกิล Burst Damage ได้แรงมากๆสกิลหนึ่งในการโจมตีปกตินั้น นอกจากจะยิงเร็วขึ้นแล้ว ยังไม่ใช้กระสุนอีกต่างหาก เหมือนเป็นสกิล AFK ย่อมๆอีกสกิลหนึ่งเลย แต่ระยะเวลาในการเล็งยิงของ Lemuen นั้นจะไม่รับผลจาก buff ของ Attack Speed และ buff Attack Interval นะครับ นอกจากนี้ในช่วงที่เล็งอยู่เนี่ยตัวผลคูณ Attack Multiply จะค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกๆ 0.25 วินาที และการหยุดเล็งยิงนั้นจะคิดตามสูตรที่ขึ้นให้เลยนะครับ ส่วนเหล่าลิงๆทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ กดเปิดสกิลแล้วเอา damage ยัดใส่หน้าบอสไปเลย ดอกละหมื่นเนี่ยยิงแต่ละทีก็โคตรจะสะใจ สกิล 3 เมื่อสกิลทำงานจะทำการหยุดโจมตีในทุกๆ 0.5 วินาทีจะใช้กระสุน 1 นัด เพื่อล็อกเป้าหมายครั้งละ 1 เป้าหมาย เมื่อสกิลสิ้นสุดลงจะทำการยิง nuke ใส่หน้าศัตรูตัวดังกล่าวที่ล็อกเอาไว้ทำ damage กายภาพจำนวนหนึ่งคิดตาม Attack ในรูปแบบ AOE แต่ถ้าหากเป้าหมายนั้นอยู่ในจุดศูนย์กลางของรัศมีระเบิด ในกรณีที่อัพสกิลนี้ถึงขั้น Mastery 3 จะทำ damage กายภาพสูงสุดที่ 450%คิดตาม Attack แทน เมื่อสกิลนี้ทำงานจะได้กระสุนมาทันที 5 นัด สกิลนี้จะสิ้นสุดลงต่อเมื่อกระสุนหมดและสามารถปิดใช้งานตอนไหนก็ได้ เป็นสกิล Burst Damage หมู่ได้แรงมากๆอีกสกิลหนึ่งของนาง โดยเงื่อนไขในการล็อกเป้าหมายยิงนั้นจะเรียงลำดับตามนี้ คือ อันดับแรกเป้าหมายที่ไม่มี Wanted ตามด้วยเป้าหมายที่มี def น้อยที่สุดในระยะโจมตี และสุดท้ายเป้าหมายที่มี Wanted ระยะเวลาในการล็อกเป้าหมายเนี่ยจะไม่รับผลจาก buff Attack Speed และ buff Interval เหมือนกับสกิล2นะครับ นอกจากนี้การทิ้งระเบิดแต่ละครั้งเนี่ยจะมีหน่วงเวลาอยู่ที่ 0.3 วินาที รัศมีในการระเบิดนั้นจะอยู่ที่ 1.8 ช่อง และศูนย์กลางของระเบิดนั้นจะอยู่ที่ 0.8 ช่อง หลังจากที่ออกสกิลเสร็จเนี่ยจะไม่สามารถรับผลของ trait จากโมดูล Y ได้จนกว่าจะทิ้งระเบิดครบ และเมื่อเราใช้กระสุนไปแล้วเนี่ยต่อให้ Lemuen ออกจากสนามไปกระสุนที่ยิงออกไปนั้นก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆการระเบิดของสกิลนี้นั้นไม่มี cap กระสุนนะครับ ถึงแม้เทคจะบอกว่าใช้ได้แค่ 5 นัด แต่เราสามารถเอาตัวละครอื่นๆ มาช่วย combo ได้อย่างในตัวอย่างที่จะเอามาช่วยให้ Lemuen ยิงระเบิดออกไปได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งในตัวอย่างนี้สามารถยิงระเบิดได้สูงสุดที่ 21 นัด เพราะมันดันดวงดีอะนะ talent เฉินติดไป 7 ครั้ง แต่นั่นแหละครับ ถ้าดูจากวิธีทำแล้วแม่งโคตรจะยุ่งยาก ถ้ากะเอาแค่มา burst damage แล้วออกจากสนามเนี่ย ใช้แค่วาฟารีตัวเดียวก็พอแล้วล่ะครับ โมดูลของนางนั้นจะเข้ามาให้อัพตอนที่ตู้เข้าเลย เมื่อปลดขั้นแรกจะช่วยเพิ่มผลของ trait ทำให้โจมตีใส่เป้าหมายที่ยังไม่ตายเนี่ยได้รับ SP เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งหน่วย ซึ่งของโคตรดีเลยล่ะครับ ช่วยให้ Lemuen วนสกิลได้ไวมากๆ โดยเฉพาะกับสกิล 1 เมื่ออัพ stage 2 จะเพิ่ม Attack และจำนวนกระสุนของ Talent 2 และสุดท้าย stage 3 ที่จะช่วยลดระยะเวลาที่ Talent จะทำงานจาก 20 วินาทีจะเหลือ 15 วินาที นอกจากจะเพิ่ม Attack มากขึ้นแล้ว ยังมี การเพิ่มกระสุนให้กับโอเปอเรเตอร์จากลาเตโลโนคนอื่นๆอีก ซึ่งมันดีมากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวของ Executor Alter นอกจากจะได้ผลพวงจาก talent 1ของ Lemuen แล้วยังได้ buff จากโมดูลนี้อีก แต่ถ้าแค่จะเล่นทั่วๆไปเนี่ยแนะนำทำ stage 2ไว้ก่อนก็ได้ครับ ไว้ถ้าอยากจะเล่นกับตี้ลาเตโลโนเนี่ยค่อยอ่าน stage 3ที่หลังก็ได้ครับ การอัพสกิลนั้นจากที่เล่นมาส่วนตัว Lemuen นั้นถือว่าเป็นอีกตัวละครที่คุ้มค่ากับการทำ mastery 9 มากๆ แต่ถ้าต้องเลือกเนี่ยแนะนำจะให้ทำสกิล 2 ก่อนครับ ของดีจริงๆ ส่วนถ้าใครอยากจะเอามายิง nuke ตึงๆเนี่ยก็อัพสกิล 3 ต่อก็ได้ หรือถ้าเป็นสาย AFK ก็ทำสกิล 1 ไปด้วยเลยก็ได้ครับ ในส่วนของ pot ที่แนะนำนั้นก็เหมือนกับทุกตัวนั่นแหละครับ pot 1ก็จบได้ทุกคอนเทนต์แล้ว แต่ถ้าใครอยากจะกดเพิ่มเนี่ยนู่นอีกทีเลยครับ pot 5 เพราะจะได้ลดเวลาในการที่มอนต้องอยู่ในระยะโจมตีจาก 8 วินาทีเหลือ 6 วินาที นอกจากนี้จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่เป้าหมายได้รับเมื่อโดน wanted จาก 15% เป็น 18% ของดีมากๆครับ แต่ pot มันค่อนข้างไกลนะ ถ้าอยากจะ save งบก็เอาแค่ตัวเดียวก่อนก็ได้นะครับ โดยสรุปแล้ว Lemuen นั้นก็เป็นตัวละครที่โกงระดับหนึ่งเลย ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยสาย Deadeye มันยิงแรงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะครับ แต่มันติดตรงที่ว่ามันยิงแต่ม้าเนี่ยสิ เลยไม่ค่อยได้เห็นสายนี้เฉิดฉายสักเท่าไหร่ แต่พอการมาถึงของ Lemuen นั้นแค่ talent อันเดียวก็แก้จุดบอดของสายนี้ไปได้เยอะมากๆแล้ว แถมแต่ละสกิลของนางนั้นโคตรจะแรง มี amp damage เป็นของตัวเองอีก แถม AFK ก็ได้ และในส่วนของความคุ้มค่าของตัวละครนั้นก็ไม่ต้องถามกันดีแล้วล่ะครับกดแม่ไปเถอะตัวละครแบบนี้เนี่ย แถมมาคู่กับ Exia Alter ด้วย ถ้าหากคุณอยากจะได้ตัว damage ตึงๆ แล้วก็กดตู้นี้ไปได้เลยครับ คุ้มมากๆ ไม่ต้องเสียดายเพชรกันเลย และเช่นเคย คลิปรีวิวนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น อย่าลืมดูรีวิวเจ้าอื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจไว้ด้วยล่ะ และก็ขอขอบคุณเหล่า member ที่คอยสนับสนุนกันมาเรื่อยๆนะครับ คลิปรีวิวตัวต่อไปจะเป็นตัวละครตัวไหน อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยล่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ